สวัสดีค่ะ แดดร่มลมตก ป้าแพงก็พาเดินเข้าสวนนะคะ ว่าจะมาถางหญ้าดายหญ้า ได้เสียม ได้เสียมเล็กๆ จะมาดายหญ้าเล็กๆนะคะ แต่ก็มาอัปเดต มะนาว นะคะ อัปเดตมะนาวให้เพื่อนๆดูอีกครั้ง เป็นความภูมิใจของคนปลูกนะคะ เพราะมะนาวเราดก มันจะเป็นมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ สีสดสวยสดใส ไม่ถึงกับว่าดกนะคะ แต่ก็โอเคอยู่เนาะ